สวัสดีทุกคนมอนิกามาพบกับแสงดาวมางานดองพี่น้องมาส่งซองปัรเซินงานแต่งในบ้านพี่น้อง ันนี้จักเด็กเสิร์ฟหรือผู้ใหญ่เสิร์ฟเนาะสงสัยเป็นเด็กเสิร์ฟหรอก็คือเราเป็นผู้ใหญ่เสิร์ฟนะอันนี้ก็ว่ากันใส่ได้อ้าจอดตามอัธยาศัยเด้อสำหรับรถลุางอ้าผู้จัดสรรรถยังบ่ทันมา แล้วพี่น้องเาใช้วขา่นอรเอยานี่าไม่ึ่งๆกันหยเจ้ากันญาตาดพี่น้องญาาิกันใเอขาดญาติกันญาติบอดิมาปจนใช้อวขาดก่อนเมื่อว่าเคยประทันหอดเอวขาดึก่อนอยไรประตูหวยยังรุดก่อน นองะไรก็เป็นการแห่เคยพี่น้องของประเภทนี้เราความจริงกับเป็นอ่าพ่นมีเพลงโดยเฉพาะเพลงแห่เคยพ่อพันในบนนอง กันไปยัเนระนี่กัเป็นการทามี่น้องคือปที่นี่มา้ามาเปลี่นเาาปลี่นไรอ่บ่อะรอบอน้นก็แค่ขอนอขอแนขอนอขอแนดี้วกังว่าที่ีหลับที้หลัีมนไป

พี่น้นองคู่กูเขาเลาห้ามงำมกอันนี้ก็เป็นการล่างตีนพี่น้องีตแงน่อยนะนะ่อยันอันนี้ก็เป็นประเพณีคือล่างมือล่างตีน ลางตีนมเคยนีนเาอันนี้ก็เป็นประพณีอันดีงามนาะพี่น้องทีอ่าก่อนสีจุ้งเขาพะกันเพื่นก็ได้หดล่างตามประพณนีหีดคองที่เป็นมากพี่น้องอยู่ข้างนอกก็สิมีแต่นักข่าวเนาะ อยู่ข้างนอกก็มีแต่น,นักข่าวหลายๆคนที่มาในงานมาอัปเดตงานนักข่าวหลายไหมนี่อันนั้นเพื่นก็เป็นการยกขันเนาะอันนั้นคือคือขันเงินขันเงินที่เอามามอบคือเงินขาดองเป็นกาซีหยกเลกา ทีให้จะภาพทางฝ่ายยิงเป็นผู้นำเนาะพี่น้องว่าครบตามกำหนดที่ตกลงกันไว้ดูบอการเซกันละเอียดเนาะเพื่อว่าเป็นเอกสารกันในสองกับสองฝ่ายพี่น้องที่สัญญากันไว้ในมือคอเนาะว่าสิขึ้นพ้อมทอด้ดยแบบเพื่อนกาอิงตามนั่นเพื่อนกามาอมอบและก็มาแล้วก็มานับกัน มาเป็นตงนตามการตกลงกันแถบบ่อก็มาทางฝ่ายเจ้าเป่ากันหลายพอสมควรพี่น้องเพราะวา่าเพิ่นเพิ่นก็เป็นบ้านใหญ่บันเตีน้องเป็นบ้านมาจากบ้านลาหานา้ำเพิ่นก็นยกใหญ่มาอยู่บ้านน้องม่วงก็คือแถวทางดํานี่น้องมาอยู่ใกล้าทางดีคือสามก็เป็นอ่าเป็น เป็นังไดเป็นบ้านที่ใหญ่ทีเตพี่น,นอ้องมีคนอุมสมบูรณ์มีการพัฒนาเรื่อยๆเป็นบ้านใหญ่บ้านาเก่าบ้านเก่พิันกเ็เลยต้องเพิ่นก็มีหลากหลายมีแต่หูมีนานมีตาพี่นอ้องเป็นก็ะพูแหละแข่มาแต่นอกพี่น้องประมาณ่า30-40เมตรผู้ขาเป็นคนมักจองเนาะ,ะให้จกเงินอะไรอยากจอง สงสัยมีขโม,มยบอหรือว่าเนีใดสงสัยบัพ่อบัพ่ออันค้าด้านนั้จ้างเพิ่นบัพ่อก็คือเพิ่นก็เป็นบ้านล้านเนาะก็ค,คือทางไอ้ภูนิกาเขาเคยอาภูกาเคยเคยพค่ออยู่บุกซองเพิ่นก็ออกมาทางหาันทางหันสองแปลงมันไสเนาะหรือว่าเปลี่ยนยางกะคนบ้านในคือบ้านล้านหน่ำเพิ่นในออกมายงใหญ่ออกมาเนะาะก็มีสาวจอยเบาควัน อันนี้ก็คือนักข่าวบานเฮาถอดสิบห้ล้านพรามือแต่งเนาะพี่น้องแล, okay, <man. S 1> แลกมีข้ามมีครึ่งสลึงเนานะหรือว่ดสองบาทเอเอออสองสลึงกืคือครึค่งบาทนั่นแหละที่บ้านเฮากับพ่นนับสี่สลึงกับเป็นบาทหนึ่งนะพี่น้อง ตัวลงเงินติตับเลยตอนนี้ก็เป็นการหนับเป็นเทียมหอยเนาะอันนี้สิเป็นเงินขาสิ้นสองเห็นไ่า อันนี้เป็นแม่ของขา,ายยิยงนะคขามาหับแามา่หับขาสิ้นสอดหับเงินขาดองนั่นเอง S <S <S นั่งกับเป็นการมอบเงินไปแล <ไป S 2> ้วต้องเอาไปไหว้ถิ่เทิงหัวนบนนอน,นเป็นความเสือ่อเอชื่องน่กบางคนความเสื่อชื่อของซาผุด <S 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 เป็นเงินมานเงินดี ที่ถือต้องตามกฎหมายเนาะออเอาอันนั้นก็นเป็นการวางคาสินสอดนะพี่น้องก็เป็นการวางสินสอดเรียบร้อยพี่น้องก็คือมีอยู่สิบ้าลันพี่น้องสิบ้าลนกีบแ,และกาเงินแลกาคำอีกสองสลึงหรือว่าครึ่งบาทพี่น้อง เอาบันเองก็แสงดาวก็สิไปหาประธานอาหารพี่น้องอ่าแล้วกษาสีนนั้นพี่น้องสิได้จบคลิปพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามตามแสงดาวอยู่ที่ช่องบ่าวลาคนจนพี่น้องเปลี่ยนช่องและผู้ขากับโบดีปัญัยก็เลยเปลี่ยนเอายิงตามพี่น้องอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมช่องดอกคุณมีซีกผู้ขาห่างห่างว่แพงพี่น้องไปดีซีบ่าวแสงเนาะไปดี หลายคนนักข่าวไล่พี่น้องนี่ก็แม่นพี่น้องสาวแพงตะอดีตอดีกระซ่งปราเมา,าหลายคนหลายคนพี่น้องในซ่องนี่มันก็เพระาะว่าคือผูอ้กว่าว่าอรงานการจัดงานอยู่ที่นี่ตะ้มงเป็นก็นมียูทูบเบอร์ไลยมีแต่ผู้กว่าเนี่ย <c oughs> ที่ยังบอเป็นเบอร์พี่น้องเกำลังเล่นยูทูปพี่น้อง อายินตามอย่าลืมครับไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางส่องผู้ขายนี่เด้อพี่น้องอย่าลืมติดตามแสงดาวแต่กระสิบไปทำประทานอาหารมาใหนในข้อการเข้ามา,า,าสบ,บายดีสบ,บายดี